Miss Swiftlet 2013 สาวงามพัทลุง FC รอบ 7 คนสุดท้าย ชิงรางวัลเงินสด แหวนเพชร iPad mini คอร์สทรีทเมนต์หน้าใส รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท PT1 น้องแพร
รู้ไหมใจฉันละลาย
PT2 น้องไหม
เธอนุ่มนวลการบรรยาย
PT3 น้องไอติม
Make me crazy
PT4 น้องพิมพ์
อยู่บนฟ้า
PT5 น้องสุ
รู้ไหมใจฉันละลาย
PT6 น้องเพลง
เธอนุ่มนวลการบรรยาย
PT7 น้องลูกปลา
Make me crazy
ร่วมโหวตให้กำลังใจทั้ง 7 สาวผ่านระบบ SMS พิมพ์ PT ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ 4535800 ครั้งละ 4 บาท แล้วพบ Miss Swiftlet 2013 สาวงามพัทลุง FC รอบ 7 คนสุดท้ายได้ ณ สนามอบจ.ในวันแข่งขันลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ติดตามผลการประกวดได้ทางเพจ Greetz Media and Marketing Facebook Phatthalung FC และ Greetz 102.5 MHz สนับสนุนโดยน้ำมัน PT ร้านพลอยแกมเพชร วิวันคลินิก
ถ้าใครได้เจอเธอคงจะลืมไม่ลง มองเธอแล้วเพลิดเพลิน25